พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมอบแก่ประชาชนผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ค่ะ ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ในกรณีเกิดเหตุวาตภัยในช่วงของเดือนเมษายน จนฮอดเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่เก้าอำเภอ สามสิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบ หมู่บ้าน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน ประกอบไปด้วยอำเภอวารินชำราบ สองร้อยสาม ครัวเรือน อำเภอพิบูลมังสาหาร หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือน อำเภอสว่างวีระวงศ์ สอง ครัวเรือน อำเภอม่วงสามสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือน อำเภอตะการพืชผลค่ะ ห้าสิบเก้า ครัวเรือน และอำเภอโพไซ แปด ครัวเรือน กุดขปุ่นค่ะ สาม ครัวเรือน น้ำยืน เจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน พร้อมกับนะคะ อำเภอเมืองอุบลราชธานี สี่สิบหก ครัวเรือน โดยการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น สำนักเราสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้สำรวจความเสียหายพร้อมกับการดำเนินการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นไปแล้วบางส่วน จากนั้นค่ะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีได้มีการเยี่ยมชมการดำเนินงานตรวจรักษาดูแลประชาชนของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลม่วงสามสิบ และเดินทางนำสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชน ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วงสามสิบ จำนวนสามคน ที่ป่วยบ่สามารถที่จะเดินทางมารับได้โดยตนเอง ประกอบไปด้วยนางการดาบุตรท่านะคะ อายุ แปดสิบสาม ปี นางทองมีแท่นทองอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี และนางผาดนะคะ สวัสสวัสดิกิจค่ะ อายุ แปดสิบเอ็ด ปี ซึ่งก็มีอาการป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงทั้งสามคนเลยค่ะ